เกร็ดสถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพง ที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน ภาพ สถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพง เกร็ดสถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพง ที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน หัวลำโพง ชื่อเรียกติดปากของสถานีกรุงเทพ หัวใจหลักของการคมนาคมทางรางของประเทศไทยมานับร้อยปี สถานีรถไฟแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับทั้งด้านสังคม วิถีชีวิตของผู้คนการคมนาคม ขนส่งเศรษฐกิจการเมือง วัฒนธรรมศิลปสถาปัตยกรรม และอื่นๆ ในที่นี้จะพาไปทำความเข้าใจกับ เกร็ด ความรู้จากสถานีกรุงเทพมหานครที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน ภาพ สถานีรถไฟกรุงเทพ หรือสถานีหัวลำโพงสร้างและเปิดใช้งานในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถือเป็นสถาปัตยกรรมในกิจการขนส่งสาธารณะที่มีความเก่าแก่ที่สุดที่ยังใช้งานอยู่ของประเทศไทย ภาพถ่ายราวสมัยรัชกาลที่ หก ที่ตั้งสถานีกรุงเทพ เดิมสถานีกรุงเทพตั้งอยู่ณจุดที่มีพิธีเปิดการก่อสร้างบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษม ใกล้กับวัดเทพศิรินทร์ตรงกับตึกบัญชาการการรถไฟแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน เลยขึ้นไปทางทิศเหนือของสถานีปัจจุบันราว ห้าร้อย เมตร โดยตัวสถานีจะหันหน้าสู่คลองผดุงกรุงเกษม รับกับแนวเส้นตรงออกมาจากพระนครทางทิศตะวันตก ภายหลังเห็นว่าสถานที่คับแคบและไม่สะดวกต่อการเชื่อมต่อการคมนาคม จึงย้ายโครงการมายังพื้นที่สถานีกรุงเทพในปัจจุบัน สถานีกรุงเทพไม่ใช่สถานีหัวลำโพง การย้ายสถานีกรุงเทพมายังพื้นที่ในปัจจุบันทำให้มีอาณาบริเวณใกล้กับสถานีหัวลำโพง อันเป็นจุดตั้งต้นของทางรถไฟสายปากน้ำ ทางรถไฟสายแรกของสยามโดยมีทางรถไฟขนานเลียบกับคลองถนนตรง ด้วยเหตุที่สถานีรถไฟทั้งสองแห่งตั้งอยู่ใกล้เคียงกันมากเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเรียกสถานีกรุงเทพว่าสถานีหัวลำโพงกันจนติดปาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเดิมเป็นคนละสถานีกัน ภายหลังเลิกกิจการรถไฟสายปากน้ำจึงได้มีการรื้อถอนสถานีหัวลำโพงและทางรถไฟสายปากน้ำออกไป และถมคลองถนนตรงกลายเป็นถนนพระรามที่สี่ ภาพ สถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพงหรือวัวลำพอง แต่เดิมมีความเชื่อกันว่าบริเวณสถานีหัวลำโพงเคยเป็นทุ่งเลี้ยงวัวมาก่อน จึงเรียกย่านนี้ว่า ทุ่งวัวลำพอง ภายหลังจึงเรียกเพี้ยนเป็น หัวลำโพง บ้างว่าละแวกนี้มีต้นไม้ชนิดหนึ่งคือ ต้นลำโพงขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงเรียกย่านนี้ว่า ทุ่งวัวลำพอง อย่างไรก็ตามจากพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ ห้า ลงวันที่ สี่ กรกฎาคม รศ.
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เรื่องการใช้ศัพท์ไทยศัพท์ฝรั่งทรงกล่าวถึงชื่อของหัวลำโพงวัวลำพองไว้ว่า การเช่นนี้มีจนกระทั่งในกรุงเทพมหานคร เช่นหัวลำโพงฝรั่งเรียกไม่ชัดไทยเราพลอยเรียกตามว่าวัวลำพองนี่เป็นเรื่องที่ควรจะฟาดเคราะห์จริงๆ สะท้อนให้เห็นว่าบริเวณแห่งนี้มีชื่อว่า หัวลำโพง มาตั้งแต่แรกไม่ได้เรียกเพี้ยนมาจากคำว่า บัวลำพอง แต่อย่างใดส่วนนาม หัวลำโพง มีที่มาจากไหนคงต้องสืบหากันต่อไป